สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นของที่เราประดิษฐ์เองนะคะ นี่เดี๋ยว นี่จะเป็นแบบนี้เลย ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะคะทำไมเราต้องติดเลยเพราะว่าแค่ติดเฉยๆนะ <laughs> นี่ มันจะเป็นแบบนี้เลย แต่ว่าเรามีช่องใหม่แล้วนะคะ ก็คือช่อง Lalill and Lalill นะคะ เดี๋ยวเรียกเป็นภาษาไทยตรงกลางก็คือ Lalill และ Lalill นะคะ นี่ อันนี้เลยที่เราทำอันแรก จึ๊บ เดี๋ยวแกะก่อน นี่อันแรกก็จะเป็นกระเป๋า <laughs> เดี๋ยวจะเอาน้อง Care Bear ออกมาให้ดูนะ แต่ว่า แป๊บนึง นี่ จะเป็นแบบ ตก นี่จะเป็นสีชมพูเราไม่ได้วาดเหมือนขนาดนั้นนะ โอ้ยเล็บหลุดเดี๋ยวเราติดเล็บก่อนนะ โอเค ถ้าเกิดเล็บหลุดอีกเราก็ใช้กาว <laughs> นี่เดี๋ยวจะมาเอิมอาบน้ำก่อนอีกห้องก็คืออาบน้ำ อู้ <laughs> จึ๊บ นี่เดี๋ยวเอาทับไว้เลย พอ เดี๋ยวเราจะพาน้องอาบน้ำก่อนเพราะว่าน้องจะต้องไปโรงเรียนแล้ว เพราะว่าเช้าแล้ว โอ้ใส่ใส่ใส่ จึ๊บ ขออนุญาตแกะเล็บก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอ้โห อู้ เดี๋ยวค่อยใส่ <laughs> โอเคก็ได้ง่ายโอเค นี่ก็จะเป็น ชุดแล้ว เราจะใส่ชุดกัน จึ๊บ นี่ เดี๋ยวเราใส่ก่อน อึ๊บ นี่ โอเค เดี๋ยวเรา เอิ่มอาบน้ำก่อน เดี๋ยวเราหมุนไว้ให้ หมุนมาตรงข้างหน้าเลย จึ๊บ แป๊บนึงนะ โอ้ <laughs> กาวหลุด นี่ อาบน้ำแล้ว อยู่ใน <laughs> จึ๊บ นี่น้องอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วน้องก็จะถอดเสื้อผ้าก่อน ชึบ ใส่แล้ว โอ้ เดี๋ยวพาน้องไปล้างมือก่อนนะทุกคน โอ้ปิดด้าน เข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปเอิ่มโรงเรียนกัน ปิดไว้ <laughs> จึ๊บ นี่น้องใส่ชุด เออ ชุดนักเรียน นี่ พอดีเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ได้แล้ว ไปโรงเรียนกัน เอากระเป๋าไปด้วย เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะทุกคน เราแค่จะติดใหม่เฉยๆ นี่ม้วนม้วนม้วน ได้แล้ว นี่โอเค ไปโรงเรียน นี่น้องน่ารักมากเลย จึ๊บเดี๋ยวเราเอากระเป๋าออกก่อนนะ ยืด เก็บไว้ที่เดิมก่อน เพราะเราจะต้องเอ่อ เรียน เดี๋ยว ชุดนักเรียนน่าจะติดอะไรติดอีก โอ้ นี่อันนี้มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ใครมันติด นี่นี่ กระดาษ อุ้ยผิดด้าน นี่เดี๋ยวเราจะเอา นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูน้องกำลังนั่งเรียนอยู่ นี่ เป็นคาบตัดกระดาษ ตัดกระดาษสีลุ้งที่ไม่ค่อยสวย <laughs> อะหยอก ตัดตัดตัดโอ้ผิดด้าน ชึบ ตัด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  เฮ้ยถึงเวลากินข้าวแล้วอย่าเอาข้าวออกมาเลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวตอนเย็นจะไปสนามเด็กเล่นนี่ข้าวของน้องจะมีพิซซ่ากับเอิมไส้กรอกมองไม่ออกเลย นี่เราก็ติดลงไปเลย นี่นี่กินข้าวอยู่ เอิมอันที่อยู่ข้างบนก็คือตุ๊กตาของแบบแคร์แบร์นี่ กำลังกินพิซซ่า ติดไว้ก่อน กินยำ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 นี่พิซซ่า กินอย่างอร่อย ยำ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 เอา ยำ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  กินอย่างอร่อยต่อไปก็เป็นไก่อืม